สวัสดีครับ ผมนายอภิธาน มิตรยิ้มนะครับ รหัส สองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ห้าสามหนึ่ง นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาพูดวัตถุดิบที่ชื่อว่าปูม้านะครับ
พูดไม่ทันขาดคำ
อ่า อย่างแรกนะครับ ลักษณะของปูม้านะครับ
เชื่อกันไง
อ่า ปูม้านะครับ เป็นปูทะเลชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในสกุลของ โปโตนัสนะครับ ลักษณะทั่วไปจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนตัวนะครับ
มันแรง
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือส่วนอกนะครับ ส่วนที่สามก็คือส่วนท้องนะครับ
แรงเกิน
ส่วนหัวกับส่วนอกเนี่ยจะอยู่ติดกันนะครับ
ตายตูด
ปูม้านะครับจะมีกระดองอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านข้างของกระดองจะเป็นรอยหยักคล้ายฟันเลื่อยนะครับ ลักษณะเป็นหนามแหลมข้างละ เก้า อันครับ มีขาทั้งหมด ห้า คู่ สอง คู่แรกนะครับ จะเปลี่ยนไปเป็นก้ามเพื่อใช้ป้องกันตัวและหยิบจับอาหารครับ
ไม่เอาสีสูงเด้อ
ปูม้านี่สามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายชนิดมากเลยครับ อย่างเช่นก็คือยำปูม้า ปูม้านึ่ง ตำปูม้า หรือไม่ก็แกงกะหรี่ปูม้าครับ หลากหลายครับ อ่า ส่วนวิธีการเลือกซื้อปูม้านะครับ
โก
โดยปูม้านะครับ จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้นี่จะมีเนื้อที่แน่นมากกว่าตัวเมียครับ วิธีสังเกตตัวผู้ตัวเมียนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราจะดูว่าตัวผู้นะครับ เราก็ดูที่ใต้กระดองมันครับ ใต้กระดองมันจะแหลมๆครับ ส่วนตัวเมียนี่ใต้กระดองมันจะบานแล้วก็ใหญ่ครับ ถ้าเราจะดูความสดของปูเราจะดูได้ยังไงนะครับ อย่างแรกก็ดูที่ตาของปูเลยครับ ถ้าตาปูยิ่งใสมากเท่าไหร่นะครับ ก็ปูมันก็จะยิ่งสดมากขึ้นเท่านั้นครับ วิธีการเก็บรักษาปูม้านะครับ เราก็ถ้าเราจะเก็บไว้ได้ให้ได้สัก สองถึงสาม วันนะครับ เราก็ควรนำไปทำให้เนื้อปูมันสุกก่อนนะครับ อ่า อย่างเช่นเรานำไปนึ่งนะครับ ให้เนื้อปูมันเปลี่ยนสีแล้วก็ออกส้มๆอะครับ แล้วนำ แล้วเราก็นำไปใส่กล่อง แล้วก็กลบด้วยน้ำแข็งนะครับ กลบให้มิดตัวปูเลยครับ หรือไม่ถ้าเรา ถ้าเราจะใช้กลบน้ำแข็ง เราต้องขยันเติมน้ำแข็งให้กลบตัวปูให้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราจะไม่ ถ้าเราไม่ค่อยอยากเติมน้ำแข็งนะครับ ก็ผมจะเสนออีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือเราก็นำไปเก็บแช่ตู้เย็นที่อุณหภูมิประมาณ ศูนย์ถึงสาม องศาเซลเซียส เราก็สามารถชดเชยได้เหมือนกันครับ ปูม้านะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารทะเลนะครับ คนบางส่วนก็จะมีโอกาสแพ้ได้ ก็ถ้าเราจะกินหรือว่าเราจะ อ่า บริโภคอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ควรระมัดระวังแล้วก็เลือกซื้ออย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ